سبحانك.
ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน กินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดย น้ำมันพืชมรกต
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตา ความปราณี และความจำเริญจากพระผู้เป็นเจ้า จงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ ผลไม้มีความสำคัญกับเรามาก เพราะว่าอิสลามได้กล่าวถึงผลไม้มากกว่าอาหารประเภทอื่น ในคัมภีร์อัลกุรอาน มีโองการมากมายที่กล่าวถึงผลไม้ไว้โดยรวม และได้กล่าวถึงผลไม้เหล่านั้นว่าเป็นหลักฐานบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่และเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสร้างและบางโองการก็กล่าวถึงชื่อของผลไม้ไว้อย่างเจาะจง สารคดีวันนี้เป็นเรื่องอะไร ขอเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า และพึงยำเกรงอัลลอฮ์ ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด
بدأنا باسم الله وبالصلاة الله على رسول الله.
องุ่นกับสุขภาพ ในภาษาอาหรับเรียกองุ่นว่า อินาบุน มีรูปพหูพจน์ว่า อะนาบุน คำว่า อินาบุน ถูกกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานสองแห่งคือ ในบทอัลอิสรอห์ บัญญัติที่ เก้าสิบเอ็ด และบทอาบาสะ บัญญัติที่ ยี่สิบแปด ส่วนคำว่าอานาบู ถูกกล่าวไว้เก้าแห่งด้วยกัน รวมทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง ในจำนวนนี้มีอยู่ หก แห่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงระบุเรื่ององุ่นไว้ เกี่ยวกับบรรดาความโปรดปรานของพระองค์ ที่ทรงประทานให้กับมวลบ่าวของพระองค์ ในโลกนี้และในสวนสวรรค์ องุ่นเป็นพืชไม้เลื้อยในตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ทั้งวิตามินซีและวิตามินเค ประกอบไปด้วยฟลาโวนอยด์ ซึ่งมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มีหลายคนเชื่อว่า องุ่นมีคุณสมบัติที่ช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และใบขององุ่นอาจมีส่วนช่วยลดอาการอักเสบ ช่วยสมานเนื้อเยื่อ หยุดเลือด และช่วยลดอาการท้องเสีย แต่ข้อพิสูจน์หรือหลักฐานทางการแพทย์มีน้อยมากเพียงใดที่จะช่วยยืนยันสรรพคุณ ประโยชน์และความปลอดภัยของการรับประทานองุ่น รวมถึงสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ที่มีบทบาทหรือส่วนช่วยในการรักษาโรคเหล่านี้ องุ่นที่ดีคือองุ่นที่มีผลใหญ่ น้ำมาก องุ่นขาวจะดีกว่าองุ่นดำ เมื่อมันมีรสหวานเท่ากัน ผลองุ่นที่ถูกเด็ดและปล่อยไว้สองวันหรือสามวัน ย่อมดีกว่าผลองุ่นที่ถูกเด็ดในวันแรก องุ่นมีสรรพคุณดีต่อท้อง ทำให้ถ่ายง่าย องุ่นที่ติดอยู่กับต้นจนเปลือกลีบ ดีสำหรับการบริโภคเป็นอาหาร สำหรับให้ร่างกายแข็งแรง สารอาหารขององุ่นมีสรรพคุณเหมือนกับมะเดื่อและลูกเกด สารกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้างบนเปลือกองุ่น โดยส่วนใหญ่ องุ่นจะถูกฉีดด้วยยาฆ่าแมลง ซึ่งไม่สามารถล้างออกได้ง่าย สารกำจัดศัตรูพืชเหล่านี้อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนในสุขภาพของทารกในครรภ์ได้ องุ่นอาจทำให้เกิดท้องผูกจากเปลือกที่ย่อยยาก ความร้อนจากการกินองุ่นสามารถส่งผลได้ทั้งแม่และทารกในครรภ์ การไหลเวียนเลือดไม่ดีเป็นสาเหตุทำให้มีอาการขาบวมและเส้นเลือดขอด ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหรือเส้นเลือดอาจเป็นผลมาจากอนุมูลอิสระ และองุ่นเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งอาจมีส่วนช่วยหรือเป็นประโยชน์ต่ออาการขาบวมและเส้นเลือดขอด จึงทำให้มีการทดลองชิ้นหนึ่งให้ผู้หญิงที่ทำงานโดยต้องนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานาน รับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น หรือยาหลอกแบบครั้งเดียวและแบบ สิบสี่ วัน โดยนั่งนาน หก ชั่วโมง พบว่าการรับประทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น โดยมีโปรแอนโทไซยานิดิน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการยับยั้งอาการขาบวมในผู้หญิงซึ่งแข็งแรงดี แต่ต้องนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานอย่างมีนัยยะสำคัญ การรับประทานองุ่นเป็นอาหารในปริมาณที่เหมาะสม ค่อนข้างมีความปลอดภัย หรือรับประทานในรูปแบบยารักษาโรค ก็อาจจะปลอดภัยเช่นกัน แต่หากรับประทานองุ่นรวมถึงลูกเกดในปริมาณที่มากเกินไป อาจเป็นสาเหตุของอาการท้องเสียในบางราย อาจมีอาการแพ้องุ่น หรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากองุ่นได้ ซึ่งอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงเช่น การระคายเคืองของกระเพาะอาหาร คลื่นไส้ อาเจียน อาหารไม่ย่อย ไอ ปากแห้ง เจ็บคอ ปวดศีรษะ เกิดการติดเชื้อ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ ท่านอิบนุอันกอยยิมรอฎิยัลลอฮุอันฮูกล่าวว่า องุ่นเป็นผลไม้ที่ประเสริฐที่สุด มีประโยชน์ที่สุด รับประทานได้ทั้งสด แห้ง เขียวและสุก องุ่นเป็นผลไม้ที่ร่วมกับผลไม้ต่างๆ เป็นอาหารพร้อมกับอาหารหลัก เป็นแกงพร้อมกับน้ำแกงอื่น เป็นยาพร้อมกับบรรดายาทั้งหลาย เป็นเครื่องดื่มร่วมกับเครื่องดื่มต่างๆ องุ่นมีธรรมชาติเหมือนกับธัญพืชคือ ร้อนและเย็น
ท่านผู้ชมคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะตลอดคืนที่เรานอนหลับ เราไม่ได้รับสารอาหารเลยประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง และมื้อเช้าเป็นมื้อแรกของวัน การที่จะทำให้เรามีพลังงานในการทำงานตลอดทั้งวัน ก็ขึ้นอยู่กับมื้อเช้านี่แหละ ถ้าไม่ได้รับประทานมื้อเช้าจะส่งผลเสียกับร่างกายมากมายเลย อย่างเช่น อาจจะปวดท้อง สมองไม่แล่น ร่างกายอ่อนล้า และปัญหาอีกมากมาย ผลไม้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ เพราะสารอาหารที่มีประโยชน์จะอยู่ในผลไม้ทั้งนั้น ดังนั้น อาหารมื้อเช้าวันนี้อย่าลืมทานผลไม้กันด้วยนะคะ เวลาในช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้ หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่วันจันทร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ
سبحانك.